วลาเราเขย่าหัวเราจะแบบตึ้ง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  ไม่รู้ว่าน่ารักมาก Hi สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ปาล์มเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะ มาดูเครื่องประดับนะคะ ที่ปาล์มรู้สึกว่าปาล์มซื้อมาแล้ว ปาล์มได้ใช้บ่อยๆปาล์มจะมาแนะนำแล้วก็พูดถึงสไตล์ที่ปาล์มชอบเนาะว่าซื้อเป็นสไตล์ไหนมาแล้วสามารถ match ได้กับเสื้อผ้าหลายๆสไตล์นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวปาล์มจะมาพูดถึงว่าปาล์มเนี่ยใส่อะไรติดตัวตลอดบ้างนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงเครื่องประดับ อย่างตัวแรกเนี่ยที่ปาล์มชอบใส่ตลอดเลยไม่ว่าจะนอนอาบน้ำออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปาล์มจะชอบใส่อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยคอแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นทองแล้วก็ ตัวเนี้ยคือปาล์มก็ไปเลือกเพชรเองเม็ดเล็กนะคะพอเราเลือกเพชรเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ไปสั่งขึ้นรูปก็คือปาล์มเนี่ยสั่งให้ทำเป็นเม็ดกลมๆแล้วก็ร้อยเข้าไปในสร้อยเลย มันก็จะได้เป็น feel แบบ ดูไม่เยอะไม่น้อยไปนะคะ สามารถใส่ได้กับทุกลุคทุกลุคจริงๆ สวยมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ติดคอเป็นแบบ signature ของปาล์มแต่ข้อเสียสำหรับอันนี้เลยคือเวลาเราร้อยจี้ที่มันฝังเข้าไปในเส้นอะทุกคน คือจี้อะมันจะดิ้นได้ คือบางทีอะมันก็จะไม่โชว์ด้านเพชรนะคะ บางทีมันก็แบบ เนี่ยเป็นด้านเนี้ย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างบางทีแบบเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็นรูปทีหลังปุ๊บสร้อยเรามันพลิกมันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าชอบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าตัวเองเป็นคนแบบไม่ได้มายรับได้กับสไตล์นี้ก็ลองไปดูเป็นสร้อยที่มีแบบร้อยจี้เข้าไปในเส้นนะคะ ก็สามารถใส่ได้ง่ายๆ ใส่ได้ทุกวัน ก็เครื่องประดับอีกอย่างหนึ่งที่ปาล์มชอบเลยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นแหวนง่ายๆนะคะ จะเป็นทองแล้วก็เป็นเพชรกลมๆเหมือนกัน คือไม่รู้ดิปาล์มรู้สึกชอบอะไรที่แบบมันเรียบๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันน่ารักนะคะ แบบใส่ติดนิ้วได้ตลอดเลย และอีกอันนึงที่ชอบใส่เลยก็จะเป็นนาฬิกา คือปาล์มใส่นาฬิกาติดตัว แทบจะตลอดเลยมั้งเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยปารู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่แล้วมันดูดีคล้ายๆกับเครื่องประดับ แล้วก็สามารถแมทช์ได้กับทุกลุค คือส่วนมากเนี่ยนาฬิกาที่ปามชอบมันจะชอบเป็นสายเหล็ก คือรู้สึกว่ามันไปได้ง่าย ถ้าอยากจะหรูๆหน่อยก็ไปทางสายหนังนะทุกคน หรือว่าสปอร์ตขึ้นมานิดนึงก็เลือกเป็นสายยางสายอะไรก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ บางตัวปั๊มก็อาจจะบอกร้านได้ว่ามาจากไหน แล้วบางตัวปั๊มก็แบบซื้อตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นประมาณสไตล์อย่างนี้แล้วกันนะคะ อย่างคู่แรกเนี่ยปาล์มใส่บ่อยมากๆ แล้วก็คือดันโชคดีนะคะ ซื้อร้านที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวงานเขาโอเคอะทุกคน ตัวแรกจะเป็นต่างหูแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วมันหวานๆนะทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นต่างหูห่วงสีทอง แล้วก็ห้อยด้วยตัวคริสตัลใสๆนะคะ เพราะใส่แล้วอะได้ลุคที่หวานมากๆ สามารถแมทช์ได้กับหลายๆลุคเลย ดูสิทุกคน พอใส่แล้วมันแบบน่ารักมาก แล้วคือปาล์มชอบความ detail อะทุกคนดูดิ ตรงนี้มันจะเป็นรูปแบบหัวใจ น่ารักมาก ปาล์มว่าเพื่อนๆลองดูสไตล์นี้ติดตู้ไว้ก็ดีนะคะ มันเป็นอะไรที่ใส่แล้วแบบมันหวานนะแล้วก็ดูไม่ได้แบบ ใหญ่มาก มีความตุ้งติ้งเล็กๆเนี่ยค่ะ พอใส่สองข้างปุ๊บมันก็จะได้ลุคประมาณนี้ เวลาเราเขย่าหัวเราจะแบบติ้ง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  น่ารักมากนะคะ คู่ต่อมานะคะ ถ้าเมื่อกี้เป็นสไตล์คริสตัลแล้วนะ ปาล์มอยากให้เพื่อนๆมีเลยก็คือเป็นต่างหูมุก อันนี้นะคะจะเป็นต่างหูมุกที่ช่วงนี้ ว้ายหล่น อันนี้นะคะจะเป็นต่างหูมุกที่ช่วงนี้ปาล์มชอบใส่มากๆ รู้สึกว่ามันคล้ายๆตัว snowman น่ารักนะทุกคน คือเมื่อกี้ว่าหวานแล้วใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันดูเป็นสไตล์แบบต่างหูมุกอะปาล์มรู้สึกว่ามันจะได้ลุคหวานที่ดูแบบ หวานเรียบร้อยอะทุกคน อย่างเมื่อกี้มันยังมีความแบบ แฟชั่นหวานๆใช่ไหมคะ แต่พอใส่มุกเนี่ยมันจะได้อีกลุคหนึ่งที่ดูแบบ เป็นผู้หญิงนิ่งๆขึ้นมามากกว่า เนี่ยค่ะประมาณนี้ คือปาล์มรู้สึกว่าต่างหูมุกอะเป็นอะไรที่ใส่แล้วแบบดูเป็นทางการแล้วก็ ดูแบบ timeless ใส่ง่ายๆ แล้วก็ match กับชุดได้ง่ายๆนะทุกคน อย่างชุดวันนี้ที่ปาล์มใส่ใช่ปะทุกคนมันค่อนข้างจะแบบมันแมนนิดนึงอะคือข้างบนเนี่ยมันก็เป็นแบบเสื้อยืดเสื้อกล้ามทั่วไปนะ แล้วข้างล่างเนี่ยปาล์มก็ใส่เป็นแบบกางเกงยีนอะแล้วก็ผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือมันเป็นลุคที่แบบดูแมนๆนะ แต่พอปาล์มเอาต่างหูที่เป็นคล้ายๆกับมุกเนี่ยเข้ามา match นะคะ จะทำให้ลุคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดูหวานขึ้นมาเลยทุกคน คือต่างหูเนี่ยมันเป็น detail เล็กๆที่มันเปลี่ยน whole look ได้เลยนะ รู้สึกว่าแบบ ฉันเป็นสาวหวาน ฉันเป็นสาวแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ ต่างหูมุกคู่นี้เลยจ้า และสำหรับคู่ต่อไปที่ปาล์มจะแนะนำนะคะ ปาล์มรู้สึกว่าคู่เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าคนที่เจาะหูแล้วแบบไม่ชอบใส่ต่างหูอะไรใหญ่ๆเนี่ยควรจะมีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นต่างหูแบบนี้เลย เป็นสไตล์ต่างหูเพชร เม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็ เลือกซื้อแป้นที่แบบมั่นคงนิดนึงอะทุกคน มันจะได้แบบติดหูแน่นๆ คือปาล์มรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากๆ มันทำให้หูเราอะดูไม่โล่งเกินไปนะคะ แล้วก็ ดูใส่ง่าย ช่วงนี้เป็นอะไรที่ปาล์มแบบใส่คู่นี้บ่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่แมสอะหูเราอะมันทำหน้าที่แบบหลายอย่างมากแล้วนะคะ ต่างหูที่ปาล์มเลือกใส่ในช่วงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบใส่ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นต่างหูเพชร แบบเม็ดเล็กๆคู่เนี้ยปาล์มรู้สึกว่ามันทำให้ลุคปาล์มอะไม่ได้ดูเรียบจนเกินไป ดูแบบเราใส่ใจนะกับต้มหู แต่เราก็ใส่อะไรที่มันแบบง่ายๆชิลๆ ปาล์มชอบความ simple ของมันนะคะ คือด้วยความที่มันเป็นเพชรนะทุกคน มันจะแบบมีความแบบระยิบระยับนะคะ แล้วก็ ดูสวยอะอธิบายไม่ถูกแล้วก็เพชรที่เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ ราคาไม่แพงมากด้วย คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านทองร้านเพชรอะไรทั่วไปเลยนะคะ ก็เลือกที่มันแบบน้ำดีขึ้นมาหน่อยจะได้มีความแบบขาววิ้งวิ้งกระทบกับไฟได้มากขึ้นนะคะ ก็ลงทุนกับต่างหูเพชรคู่เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ มีติดบ้านไว้สักคู่หนึ่งปารู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ match ได้กับทุกลุคแล้วก็ช่วงนี้ใส่แมสใส่อันเนี้ยรู้สึกแบบสบายหูสุดๆค่ะ แต่ถ้าอย่างคู่เมื่อกี้นะคะ ใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเล็กเกินไปอ่ะไม่ชอบต่างหูเล็กๆแบบนั้นนะคะ ป้ามีต่างหูเพชรอีกสไตล์หนึ่งที่อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนั่นก็คือเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยทุกคน เป็นต่างหูเพชรที่ กลมๆแบบนี้นะคะ อย่างของปาเนี่ยจะเป็นเพชรแบบครึ่งข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแค่ตัวทองแบบนี้ปารู้สึกว่าใส่แล้วว่ามันดูมีความแบบยิ่งใหญ่กว่าอันเมื่อกี้นะคะ อาจจะ ใส่ในช่วงนี้อาจจะมีความรำคาญนิดหนึ่งตรงที่แบบมันเกี่ยวกับแบบแมสอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามถึงความสวยแล้วก็ความใช้งานได้นานเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆใช้ได้ตลอดเลย ปารู้สึกว่าทรงเนี้ยมันเท่ มันแอบเท่กว่าทุกทรงที่ผ่านมาเลยนะคะ มันใส่แล้วเป็นประมาณเนี้ย มีความเท่แต่ก็มีความหวานด้วยความที่มันเป็นแบบเพชรแล้วก็ตัดด้วยสีทองนะคะ คือมันจะแอบแบบเท่ๆหวานๆนะทุกคน แล้วแบบสวยติดหู แล้วก็รู้สึกว่าทรงเนี้ยใส่แล้วมันดูแบบเห็นชัดเจนว่าใส่ต่างหูมาใส่เครื่องประดับมานะ ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะอีกทรงหนึ่งที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบต่างหูเพชร แล้วก็อยากให้มันมีความแบบ อลังการขึ้นมานิดนึง จะเป็นประมาณนี้เลย เรามาข้ามเรื่องความเพชรความทองออกไปนะคะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นต่างหูแฟชั่นที่สามารถแบบหาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ อย่างตัวต่อไปที่ปาล์มอยากแนะนำเลย อาจจะยิ่งใหญ่นิดนึงนะทุกคนแต่ปาล์มชอบ นั่นก็จะเป็นต่างหูแบบอย่างเงี้ย เป็นคริสตัลใสๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ป่าวว่าปาล์มชอบต่างหูหรือว่าเครื่องประดับที่มันเป็นสีแบบทองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปาล์มรู้สึกว่า ปาล์มใส่แล้วขึ้นอะก็จะมีคู่นี้นะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ายิ่งใหญ่ไป ปาล์มก็มีคู่หนึ่งแนะนำจะเป็นอันนี้ ถ้าปาล์มจำไม่ผิดอะปาล์มซื้อมาจากร้านเดียวกันทุกคน แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะเลือกอันยาวหรืออันสั้นก็เลยแบบซื้อมา2คู่เลย คืออย่างอันยาวอย่างเงี้ยปาล์มชอบเลือกใส่กับเสื้อผ้าที่มันเรียบๆทุกคน หรือว่าเสื้อผ้าที่มันค่อนข้างจะแบบติดตัวนิดนึง อย่างเช่นวันเนี้ยชุดปาล์มอะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะแบบพอดีพอดีตัวใช่ปะคะ มันก็แบบดูไม่มีอะไรที่เป็น วิบวับยิ่งใหญ่ปาล์มก็เลยจะเลือกต่างหูที่มันมี detail แบบ มันคืออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย เวลาคนเดินผ่านนะคะ มันก็จะเห็นได้เด่นชัด น่ารักนะปาล์มชอบ แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ห้อย4อัน อย่างเงี้ย มันยิ่งใหญ่เกินไปนะคะ ก็จะห้อย2อันก็เพียงพอ ก็น่ารักมากๆแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน 2อันก็จะได้ลุคแบบน่ารักไม่เอะอะมาก แล้วก็4อันก็จะได้ลุคแบบ fierce fierce ระหว่าง2อันนี้เพื่อนๆชอบแบบไหน แล้วก็รู้สึกว่าแบบไหนเข้ากับปาล์มมากกว่ากัน ส่วนตัวปาล์มชอบทั้งสองอันเลยนะ แล้วต่างหูคู่สุดท้ายที่ปาล์มจะมาแนะนำนะคะ ปาล์มรู้สึกว่าคู่นี้มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนมองข้ามไปนะคะ แต่ปาล์มอยากให้เพื่อนๆมีเลย นั่นก็คือต่างหูสไตล์ห่วงๆแบบนี้ค่ะทุกคน คือ ไม่รู้สิมันดูแบบแฟชั่นมากๆ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ อย่างปาล์มลุคแบบนี้ใช่ปะ อาจจะดูแบบเฮ้ยขาดอะไรไปนะคะ ฟาดเข้าไปเลยค่ะด้วยต่างหูห่วง ห่วงต้องใหญ่นะทุกคน ใหญ่แบบนี้ไปเลยจะห่วงเงิน rose gold หรือว่าสีทองก็ได้ แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบสีทองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเลือกสีทองมาน่าจะเข้ากับลุคเรา เนี่ยค่ะมันเป็นประมาณนี้ คือมันรู้สึกว่าแบบ มันเรียบแต่มันยิ่งใหญ่มาก <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ classic อะค่ะ มันเป็นอะไรที่ติดอยู่ในตู้เราได้หยิบออกมาใช้บ่อยๆแน่เชื่อปานะทุกคน ซื้อแบบไซส์แบบนี้ไปเลยนะคะ ให้ดูใหญ่ๆ แล้วปารู้สึกว่าอีต่างหูที่มันแบบใส่แล้วมันใหญ่นิดนึงอะมันช่วยทำให้แบบหน้าเราเล็กลงด้วย ไม่รู้ปาคิดไปเองหรือเปล่านะคะ แต่ใส่แล้วมันแบบ ไม่รู้ว่าน่ารักมาก ไปตามต้องมีแล้วก็ราคาถูกด้วย ปาล์มชอบเครื่องประดับทุกอย่างทุกคนไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยแหวนอะไรนะคะ ชอบหมด step ต่อไปจะเป็นแหวนแล้วกันนะคะ นอกจากวงนี้ที่ปาล์มใส่แบบติดตัวตลอดแล้วนะคะ มีอีกวงหนึ่งที่ปาล์มชอบนั่นก็คือจะเป็น วงแบบคริสตัลอันนี้นะคะ ใส่อันนี้แล้วแบบ ดู street อะแปลกปะคือทรงอะมันจะเป็นแบบ feel คล้ายๆเพชรคล้ายๆแบบอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะแต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันเท่อะ เนี่ยอย่างใส่กับลุควันนี้ก็เข้ามากๆเลยนะ แล้วก็สามารถ match ได้กับแบบแหวนอื่นๆด้วยแบบใส่ติดนิ้วเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากได้แหวนแบบยิ่งใหญ่เอะอะก็แนะนำอันนี้ หรือไม่นะคะ วงต่อไปเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสไตล์แบบแหวนทองสมัยก่อนนะทุกคน แต่อันนี้จะเป็นแหวนสีทองปาไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าแบบสแตนเลสหรือเปล่านะคะ ใส่ติดมือแล้วมันดูเท่ดี เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็เลือกแบบไซส์ความกว้างให้มันพอดีเนาะ แบบถ้ามันเล็กไปก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยเห็นชัด คือบางก็เลือกไซส์ที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยให้มันดูเท่ๆติดมือ แล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะคะที่ปาล์มชอบแล้วก็เพิ่งซื้อมาล่าสุดก็จะเป็นวงนี้ทุกคน น่ารักมาก คือจะเป็นแหวนสไตล์แบบบางๆนะคะ การที่เราเลือกแหวนให้มันบางๆ แล้วก็ใส่ที่มือเนี่ยจะทำให้มือเราดูเรียวขึ้นนะคะ อย่างอันเนี้ยที่ปาล์มซื้อมา ปาล์มรู้สึกว่าแบบถ้าวันไหนอะรู้สึกว่าใส่อันเนี้ยแล้วรู้สึกน้อยเกินอะปาล์มก็จะใส่อันเนี้ยทับเข้าไปเลย แล้วก็สีที่ปาล์มเลือกมาเนี่ยจะเป็น Rose Gold เพื่อนๆเห็นป่ะว่าสีเนี่ยมันจะค่อนข้างกลืนไปกับผิวปาล์ม ปาล์มชอบตรงนี้แหละค่ะว่ามันอันเล็กใช่ป่ะ แล้วก็สีเนี่ยมันกลืนๆก็จะทำให้เห็น feel แบบ ดูไม่ได้ใส่แหวนเยอะมาก แต่ก็ดูแบบมีอะไรนะ สี rose gold เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยเจอร้านที่ถูกใจแล้วก็โทนสีเนี่ยมันใช่นะคะ สีเนี่ยมันจะช่วยแบบขับโทนผิวของเราอะให้มันดูมีความแบบละมุนละมุนอะอธิบายไม่ถูก แล้วก็ rose gold เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสีที่หลายๆคนมองข้าม แต่ปามองว่าเป็นสีที่ใส่แล้วแบบสวยกับทุกโทนสีผิวเลยนะคะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนมุมมองการแบบใส่เครื่องประดับสี rose gold เลยนะคะ ไม่ได้มีแค่แบบสีทองสีเงินที่ใส่แล้วสวยเท่านั้นนะ เดี๋ยวนี้สี rose gold ใส่แล้วเป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็กลืนไปกับผิวมากๆเลย ชิ้นต่อไปนะคะปามจะมาพูดถึงสร้อยคอ แต่มันมีอันนึงอะปามไม่รู้ว่าปามไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ใส่น่าจะวางไว้ข้างล่างนั่นแหละ แต่มันจะเป็น feel แบบ chain ๆนะคะ เดี๋ยวปามจะขึ้นรูปให้ เป็นอะไรที่ปามใส่บ่อยมาก แล้วปามรู้สึกว่าสวยมากๆนะคะ match ง่ายๆ ยิ่งโดยเฉพาะนะเพื่อนๆใส่เสื้อแบบคอแบบเต่าๆอย่างนี้เนาะ เวลาเราใส่ chain นะตรงเนี้ยมันจะแบบเห็นชัดสวยแล้วก็มันจะดูเท่ด้วยค่ะ นอกจากอันนั้นก็จะมีเส้นนี้เลยเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะปามจำราคาได้ว่า 390 บาท น่ารักมาก เป็นสร้อยแบบหัวใจ 2 อัน ตรงตัวสร้อยเนี่ยทุกคนมันจะมีความแบบ ฝังเม็ดคล้ายๆเพชรแบบนี้น่ารักอะ่ะ มันทำให้สร้อยเรานะคะมี detail มากๆ คือส่วนตัวปาจะไม่ค่อยถอดเส้นในอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันใส่ยากไม่ใช่หรอก ปกติแบบทำเล็บแล้วเล็บมันยาวอะก็จะใส่เนี้ยถมเข้าไปเลยทุกคน นี่ค่ะ ใส่ออกมาก็จะได้แบบเนี้ย เข้ามาดูใกล้ๆ น่ารักปะน่ารักมาก แล้วก็คือมันมีความเป็นแบบอะสมมติอยากใส่เป็น layer ใช่ไหมคะ อย่างถ้าบางวันเนี่ยปาล์มใส่เสื้อที่แบบคอกว้างหน่อยมันก็จะเห็นเป็น layer 2เส้นก็จะเห็นแบบเป็น layer นี้แล้วก็เป็นอันนี้ปารู้สึกว่าเออมัน match กันดีนะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากด้วย น่ารักมากๆ อ๋อ ต่างหูปาล์มลืมพูดอีกอันนึงค่ะอันนี้จะเป็น earcuff นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย earcuff เนี่ยปาล์มค่อนข้างจะ picky นิดนึง เพราะว่าเป็นคนที่ใส่ earcuff แล้วแบบเจ็บ แล้วก็ทรงหูเนี่ย อาจจะแปลกๆนิดนึงอะค่ะ ก็เลยแบบเลือกนิดนึง แต่เนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะใส่ได้ มันจะใส่ตรงนี้ มันจะเป็น earcuff ที่แบบดูมีความแบบเพชรเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันดู match กับต่างหูที่ปาล์มชอบใส่ แล้วก็ใส่เติมเข้าไปให้มันดูแบบเยอะๆได้นะทุกคน นอกจากทุกอย่างนะคะ อย่างสุดท้ายเลยนั่นก็คือกำไลข้อมือ กำไลข้อมือเนี่ย ปาล์มอาจจะชอบเลือกกำไลข้อมือที่แบบเส้นเล็กๆนิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่ match กับนาฬิกา หรือว่าใส่ข้างที่เราไม่ได้ใส่นาฬิกาให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาอย่างเส้นเนี้ยทุกคนจะเห็นได้ว่า มันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆมากเลย อย่างเงี้ยค่ะ ปาล์มก็จะเลือกใส่กับ ข้างที่ มือมันว่างๆก็จะดูแบบมีอะไรวิบวับขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ย อันนี้ปาล์มก็ชอบนะ แต่ปาล์มแอบเสียดายว่าร้านนี้คือเราต้องเลือกดีๆนิดนึงค่ะ มันจะมีเงินแท้แล้วก็มันจะมีอีกอันนึงมันจะเป็นแบบงานคล้ายๆแบบนี้ อันนี้คือปาล์มใส่ไม่กี่รอบเองนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม คือตอนแรกอะมันเป็นสีทองแบบเส้นนี้เลยนะ แต่ใส่ไปแป๊บเดียวเท่านั้นอะมันลอกมาเป็นสีแดงๆอะไม่ค่อยสวยก็เลยแบบแอบเสียดายนิดนึง ราคามันประมาณแบบ100-200มั้งคะ แต่ก็ ชอบสไตล์มันมากๆ มันแอบมีความแบบ หมุดๆแบบมี detail อะแต่ด้วยความที่สีลอกไปเป็นคนไม่ชอบใส่เครื่องประดับที่แบบลอกๆหรือมีสีลอกเลยนะคะ ก็เลย stop ไม่ได้ใส่ตัวนี้ต่อเลยนะคะ ก็เลยได้ไปซื้อตัวนี้มานั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ รวมเครื่องประดับที่ปาล์มรู้สึกว่าปาล์มซื้อมาแล้วก็ชอบ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่สามารถ match กับเสื้อผ้าได้หลายๆชุดนะคะ เพื่อนๆนะอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปหน้าหรือหน้าๆนะ ปาล์มได้สั่งรองเท้าผ้าใบมาจากเกาหลีแล้วแบบน่ารักมาก ปาล์มอยากลองแล้วก็อยากมาแบบ unboxing เปิด my first feeling ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆกด subscribe ไว้นะคะ ปาล์มรู้สึกว่าคู่นี้จะต้องเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่โปรดของปาล์มในอนาคตแน่ๆทุกคน กด subscribe เอาไว้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็กดติดตามไว้แล้วกันเนาะ จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย